เอาละงั้นมาดู ก็คือที่เมื่อกี้อธิบายไปนะว่า ขนาดใช่ไหมฮะอ่ะอธิบายอีกทีหนึ่งนะ absolute เนี่ยก็คือการหาขนาด ขนาดของจำนวนเชิงซ้อนมันหาได้จากการเขียนจำนวนเชิงซ้อนในรูปพิกัดเชิงขั้วใช่ไหมเอ้ยยังไม่เชิงขั้วในรูปพิกัดฉากก่อนนะเชิงขั้วจะไปอีกเรื่องหนึ่ง ในรูปพิกัดฉากก็คือ a กับ b ใช่ป่ะโดยที่ a คือค่าบนแกน x ที่เรียกว่าส่วนจริง แล้วก็ b คือค่าบนแกน y ที่เรียกว่าส่วนจินตภาพนะครับ พอหาขนาดมันก็คือให้หาตัวเส้นทแยงมุมเนี่ยแหละ แบบพีทาโกรัสเพราะนั้นมันก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองถอด square root ซึ่งเมื่อกี้ตัวเองบอกว่าเฮ้ยหนูเห็นมันมี absolute อะ แล้วมันมียกกำลังสองเพราะว่า root หายใช่ไหมคำตอบคือใช่ถูกต้องเพราะนั้นคำตอบก็จะเป็นแค่ a กำลังสองบวก b กำลังสองของจำนวนเชิงซ้อนข้างบนแล้วก็หารด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองของจำนวนเชิงซ้อนข้างล่างถูกป่ะ เพราะดูจากสภาพการบวกแล้วอ่ะข้างบนต้องได้เชิงซ้อนแง่แง่และข้างล่างก็น่าจะได้เชิงซ้อนด้วยโอเคไหม คือหลักการเป็นอย่างนี้อ่ะที่เหลือมาคิดเลข เอ่อ แซด หนึ่งเท่ากับสองบวก i แซด สองเท่ากับสามลบ สอง i เพราะนั้นเราก็ต้องแทนค่าเข้าไปในโจทย์เนาะแทนค่าเข้าไปในโจทย์ งั้นเดี๋ยวครูค่อยๆเขียนก่อนนะ สอง แซด สอง เพราะนั้นสอง ก็ใส่วงเล็บนะฮะ สอง แซด สอง แซด สอง ก็คือสามลบ สอง i ถูกไหม บวกด้วย แซด หนึ่ง แซด หนึ่ง ก็คือสองบวก i และที่เหลือลอกมาเนาะก็คือลบห้า ลบ i นะครับ ติด absolute นี้ แล้วยกกำลังสองนี้ อือฮึ บรรทัดบนโอเคไหมบรรทัดบน แทนเฉยๆใช่ป่ะ ทีนี้ก็ส่วนยาวๆ สอง แซด หนึ่ง ก็ใส่ absolute มาก่อนก็ได้ สอง แซด หนึ่ง แซด หนึ่ง ก็คือสองบวก i แล้วก็ลบ แซด สอง แล้วก็ลบ แซด สอง ก็คือสามตรงเนี้ยระวังอย่าลบผิด เธอต้องใส่วงเล็บถ้าเธอไม่ใส่เธอต้องเป็นบวก สอง ไอ ทันไหม แล้วก็บวกสาม
ก็น่าจะผิดตรงนี้แหละ
ผิดอีกแล้วเหรอที่เดิมเลยอ่ะ อ้าว
เครื่องหมายอะ
ใช่ไหม คือคือ ผิดตรงเนี้ยเหรอผิดตรงเนี้ยเหรอ
อืม
เออคือคือถ้าจะไม่ใส่บวกเธอต้องใส่วงเล็บถูกป่ะเนี่ย แล้วตรงนี้ก็เป็นลบถูกป่ะ ถ้าเธอไม่ใส่บวก แล้วเธอค่อยแจกลบเข้ามาทีหลังถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดเธอไม่ใส่วงเล็บเธอต้องเป็นเครื่องหมายบวกไปเลยถูกไหม อย่างนี้ นะ อ๋อพี่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะอ่ะ งั้นงั้นให้เวลาคิด อ่ะดูต่อ เออบรรทัดต่อไปเนาะบรรทัดต่อไปเราก็แค่แจกเลขใช่ป่ะจริงๆทำไปที่บรรทัดบนเลยแล้วกันจะได้ไม่เปลืองที่เนาะ เราก็จะได้ตรงนี้เป็นเลขหกนะหกลบ สี่ ไอ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสี่บวก สอง ไอ นะครับ นี่นะฟึบ ฟึบอย่างนี้ นะนะ เสร็จแล้วเราก็บวกเลขใช่ไหมส่วนจริงบวกลบส่วนจริงส่วนจินตภาพบวกลบส่วนจินตภาพ ที่บรรทัดบนเราก็จะได้ นะฮะที่บรรทัดบนเราก็จะได้ ส่วนจริงบวกลบส่วนจริงทำยังไงดี ได้เท่าไหร่ฮะ ก็คือเลขหกบวกสองลบห้านะเอาหกลบห้าก่อนเหลือหนึ่งบวกสองเป็นสามครับส่วนจริงคือเลขสาม ทีนี้ส่วนจินตภาพของบรรทัดบน ก็คือตัวที่มี i นะลบ สี่ ไอ ลบ i เป็นลบ ห้า ไอ ละแล้วก็ บวก i ใช่ป่ะ ก็เป็น ลบ สี่ ไอ ถูกไหม อืม ทีนี้ข้างล่าง ส่วนจริงบวกลบส่วนจริง เห็นบวกสามลบสามเหลือศูนย์เพราะนั้นข้างล่างเลยเหลือสี่ ส่วนจินตภาพมาจัดการกันเอง สอง ไอ บวก สอง ไอ ลบ i สองบวกสองเป็นสี่ลบ i ก็เป็น สาม ไอ ก็คือบวก สาม ไอ ทั้งหมด ติด absolute และยกกำลังสองถูกไหมฮะ โอเคไหมครับ บวกผิดอีกอู้ตายละตายละ เอาละทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็ง่ายแล้วใช่ป่ะ เราก็ทำ เอ่อหาขนาดใช่ไหมหาขนาดก็เหมือนทำ conjugate เนาะแล้วก็ติด square root เพราะนั้นสูตรของขนาดก็คือหน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสองถูกไหม ไอ้หน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสองก็คือเก้า บวกสิบหกก็คือยี่สิบห้าถอด root ก็คือห้า ถูกป่ะ อ่า แต่ว่ามันยกกำลังสองก็ไม่ต้องถอด root หรอกเพราะนั้นข้างบนได้ยี่สิบห้า ข้างล่างอ่ะ
ทั้งหมดยี่สิบห้า
อืมข้างล่างได้เท่าไหร่
แล้วก็ก็ควรจะได้ยี่สิบห้านะ
ถูกคำตอบก็คือ หนึ่ง จบป่ะ
ที่นั่นแหละ ไม่ได้ยังเดาถูกเลย
เออนะนะนะ ประมาณนั้น นะครับ
ก็ว่าหรอกทำไมเลขมันประหลาดประหลาด
อืม คือถ้าข้อนี้เนี่ยนะ ถ้าให้ครูเดาเนี่ยนะ ครูจะเดาอย่างนี้ฮะ ข้อสามตัดก่อนเลย ตัดทิ้งก่อน ข้อสามตัดทิ้งก่อน
แต่จริงที่เดาอ่ะนั้นอ่ะเพราะว่าต่อให้เลขมันไม่ได้คล้ายกันมากแต่มันดูเป็นอะไรที่แบบว่าคล้ายๆกันแล้วมีการบวกกันลบต่างกันเลยคิดว่ามันน่าจะออกมาเป็นหนึ่ง
อ่าฮะอ่าเป็นการเดาที่ดี
เดาเดา
นะฮะ ข้อสามตัดทิ้งก่อนเพราะว่าสี่มันไม่น่าใช่ ข้อหนึ่งเนี่ย ข้อหนึ่งเนี่ย การที่หารกันจะเป็นศูนย์ได้แปลว่าตัวข้างบนต้องเป็นอะไร ศูนย์ถูกป่ะ ตัวข้างบนต้องเป็นศูนย์ดูด้วยดูด้วยสายตาแล้วข้างบนมันไม่น่าเป็นศูนย์หรอก ใช่ไหมเพราะนั้นก็ตัดทิ้งอีกข้อหนึ่งก็ผิดอีก มันก็เลยเหลือแค่ข้อสองกับข้อสี่ นะครับ เหลือแค่ข้อสองกับข้อสี่ ทีเนี้ยถ้าเกิดข้อสี่เนี่ยเธอต้องนึกนึกว่าเฮ้ย conjugate มันคือรูปนี้ มันคือรูปนี้ แล้วรูปนี้เราเคยเรียนตอนพีทาโกรัสมันคือสาม สี่ ห้า ใช่ป่ะ เพราะนั้นสงสัยจะได้ห้าแง่แง่ อ่าเพราะนั้นข้อสี่เนี่ยเข้าเขา แต่อย่าลืมว่ามันมีตัวบนกับตัวล่างแล้วมันหารกันมันก็เป็นห้าหารห้าเลยตอบหนึ่ง <laughs> เลยตอบข้อสอง <laughs> เห็นไหมนี่วิธีเดานี่วิธีเดา นะครับ เพราะนั้นต่อไปนี้เวลาทำโจทย์เลขอะไรพวกนี้บางทีเนี่ยดูดูแล้วอาจจะยังไม่ต้องลงมือทำเลยก็ได้นะดูแล้วแอบดู choice ก่อน ว่า choice มันเป็นสภาพไหน
ตอนแรกที่
อืม
ตอนแรกที่คิดว่าบอกให้เดามาแล้วมาคิดดูว่ากูตอบสองหรือเออกูตอบสองหรือสามแล้วก็แบบ สาม ไม่น่าใช่เลขที่จะออกมา
ใช่ ถูกต้อง
ที่มันหน้าตาอย่างเงี้ย มันออกหนึ่งเนี่ย
ใช่เห็นไหมเรียนกับเรามาหลายปีแปลว่าเริ่มมีเซนส์ทางคณิตศาสตร์แล้วนะ <laughs> ถูกต้องดีมากเออถึงแม้ว่าจะคิดเลขผิดก็ไม่เป็นไร <laughs> เอามีเซนส์ไว้ก่อนให้ให้เดาไว้ถูกก่อน คือต้องบอกว่าเวลาที่
คือถ้าไม่นับว่าบวกเลขหรือดูเครื่องหมายผิดก็
อืม เออ นะ
รอดอยู่นะ
ใช่เวลาที่เราทำโจทย์เลขนะฮะ เอ่อก่อนที่เราจะคิดเลขอ่ะเราควรเดาก่อน ว่ามันน่าจะตอบอะไร แล้วเราค่อยคิดเพื่อที่ confirm สิ่งที่เราเดา ชีวิตจะดีขึ้นมันจะง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราคิดเลขแบบโดยที่เราไม่รู้ทิศทางเลยว่ามันน่าจะตอบเลขบวกน่าจะตอบเลขลบหรือน่าจะตอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคิดแบบสเปะสปะแล้วพอมันคิดแล้วมันโอ้โหมันแหกไปจาก choice เยอะเลยอย่างเงี้ยเราก็จะหมดกำลังใจ นะนะ เออนะ